ตอนนี้ช่อง Boardgame Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน JC จาก Boardgame Wanderer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ในช่วง Unboxing นะครับ ผมจะแกะเกมนี้ครับ Cascadia นะ เกมที่ผมรอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่คือหน้าตาของ Cascadia นะครับ ผมไม่มีเวอร์ชันภาษาไทยนะ เพราะว่าไม่รู้จะหาซื้อยังไงนะครับ ก็สั่งมาแล้วนะ ผมรอนานมาก ทุกคนเล่นกันจนช้ำแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ Cascadia นะครับ เกมโดย Randy Flynn นะครับ ขออ่านก่อนว่ากล่องมันมีเขียนอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นได้ 30 ถึงไม่30ถึง4 30ถึง45นาทีจบนะครับ เล่นได้ตั้งแต่1ถึง4คน และก็ 10 ขวบขึ้นไปนะครับ เปิดดูเลยดีกว่า คือกล่องมันแน่นมากนะครับ กว่าจะเปิดได้มา Cascadia มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันที่ Rulebook ก่อนเลยนะ อันดับแรกนะครับ จะเห็นว่าสีสันสวยงามสดใสนะครับบอกว่ามีบอกประวัติด้วยนะว่าเนี่ย about the region นะครับ ว่าเป็น region Cascadia นี่มันจะอยู่ north west นะครับของ USA นะ แล้วก็มี component ต่างๆนะครับ มันแปลเองแล้วกันนะ component ต่างๆนะครับ แผ่น tile แล้วก็ Wildlife token นะครับ nature token นะครับ ไอ้ pine tree นะ แล้วก็มีกระเป๋าใส่มาให้นะครับ การ set up ยังไง มันจะมีบางส่วนที่เราจะต้องโฟกัสนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย เล่น 2 คนเนี่ย ใช้แผ่น 43 63 83 เนี่ยครับ 2 คน 3 คน 4 คน ก็ให้รีมูฟออกกี่อันอันนี้ต้องแบบต้องเป๊ะๆนะ เพราะว่าเกมมันจะจบเมื่อแผ่น tile หมดกองนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ได้รับรางวัล Spiel des Jahres นะครับ ตั้งแต่ปีนู้น แต่ว่าผมเพิ่งได้มา เพราะว่าที่นี่หาก๊อปปี้ยากมากนะครับ ก็โอเค มาดูกันที่ตัวของ component เลยดีกว่านะครับโทเค็นหนาอยู่พอสมควรนะ ความหนาได้อยู่ได้อยู่ ก็แปะมาดูสักหน่อย กดออกมาง่ายนะครับ สัมผัสโอเคนะ อารมณ์เหมือนแผ่นคากาซอนไหม น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ให้มา มันเยอะมันเพราะมันเกมมันเล่นกับแผ่น tile เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ มีแขก <laughs> รับเชิญนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้อ๋อ สัมผัส เดี๋ยวนะ มันเป็นไม้เหรอ มันเป็นพลาสติก Is it wood?
Plastic. This wooden.
Yes, it's wood.
สัมผัสดีนะครับ แล้วก็นี่ paint สีออกมา สวยงามนะ นี่มาโฟกัสไหมเนี่ย นี่ครับ โอเค โอเค ได้อยู่ So we basically put in this bag ก็จะใส่เข้าไปในแผ่นนี้นะ เอยใส่เข้าไปในถุงผ้านี้นะครับ ถุงผ้าก็น่ารักนะครับ แล้วก็การ์ด โอ้ การ์ดนี่ใหญ่กว่าที่ดู ตอนที่ดูในการเล่นเนี่ย ไม่คิดว่าการ์ดแม่งจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ intermediate variant โอเค การ์ดก็จะเอาไว้ให้โบนัสนะครับของแต่ละสัตว์ เขาบอกว่าจริงๆ เริ่มต้นมาให้เราใช้ตัวของ A นะ เพราะว่ามันจะมีความยากง่ายแตกต่างกันใช่ไหมอย่าง A เงี้ย มันก็จะใช้แค่ 2 ก็เริ่มสกอร์ได้ แต่ถ้าเกิดงี้มันต้องเป็น 3 ติดกันนะครับGrizzly Bear ก็มีแบบเป็น Family Big Group นะ ตัวของ Elk นะครับ ก็มีหลายแบบ แล้วก็ Fox เนี่ย ก็มันทำให้มันไม่จำเจครับ คือถ้ามันมีแผ่นเดียวเงี้ยแล้วโบนัสได้แบบเดียวมันก็น่าเบื่อใช่ไหม อันนี้ก็จะต้องยากมากขึ้นนะครับ อาจจะต้องเป็นกระดานเล่นไปสัก 4-5 กระดานแล้วเงี้ย แล้วก็มาลองเล่นแบบยากขึ้นนะครับ แซลมอน การ์ดสวยงามนะ แล้วก็สีแบบมันเป็นสีสันแบบเป็น paint แบบสีน้ำอะสวยดีนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นที่นับคะแนนนะครับ เอาไว้จดสกอร์นะ ค่อนข้างหนานะ ผมว่าน่าจะ100-200หน้านะครับอ้อเป็น two side ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเลยเขียนให้เต็มที่นะครับ เล่นให้หมดเนี่ย ถ้าเล่นเขียนจนครบทุกแผ่นนี่ก็เปลี่ยนเกมเล่นเถอะนะครับ เล่นเยอะมากนะ นอกจากว่าคุณไปร้านเกมนะครับ ก็ในกล่องก็มีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ให้มีถุง zip bag มาให้อีกนะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าใส่อะไรบ้างนะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับของ Cascadia คลิปจบเร็วมากนะครับ เพราะว่ายังเล่นไม่เป็น <laughs> ผมดูวิธีเล่นมาแล้วนะ ว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับ จริงๆมันดูมานานแล้วแหละ เพราะว่าเขาเริ่มโปรโมทตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ผมก็ไปหาข้อมูลของ Cascadia มานะครับ แล้วก็ดูวิธีการเล่นมาทุกอย่างนะ แต่เพิ่งจะได้เกมนะครับ ตอนนี้คิดดูดิ รอนานมากนะครับ ขอคนละไลค์นะครับสำหรับแฟน Cascadia นะครับ ผมรู้ว่าคุณเล่นบ่อยนะ ก็ขอคนละไลค์มาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปทำเซียนเหมือนเรียนมาด้วยนะครับ น่าจะเป็นคลิปสอนแบบสอนง่ายๆแหละนะ เราจะสอนให้คนเล่นเป็นโดยที่ใช้เวลาเร็วที่สุดนะครับ ผมว่าตอนที่ยากน่าจะเป็นตอนแบบนับคะแนนแล้วก็ตอนแจกจ่ายคะแนนแหละเวลาทายมันเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปทำเซียนเหมือนเรียนมาครับผม